แนะนำจุดแคมปิ้งนอนฟรีริมทะเลค่ะ จุดนี้อยู่ที่ชะอำใต้นะคะ ตอนดึกเนี่ยเขาก็จะมีแบบรถแคมปิ้งเนี่ยมาอาศัยนอนเต็มเลยออกมาค่อนข้างดึกนะคะ ตัดภาพไปอีกทีก็ตอนเช้าแล้วอะจะเป็นรถไฟฟ้านะ
ถึง
แต่ผมก็ไม่ค่อยนอนเปิดแอร์เท่าไหร่ค่ะ แบตที่กินก็ไม่เกิน 1% อะแต่ละรอบ นอนที่ทะเลเข้าใจว่าตัวจะเหนียวนะ แต่ที่นี่คือไม่ เอ๊ะมันมีอะไรเนาะ บรรยากาศยามเช้าที่ชะอำเนี่ยค่อนข้างสดชื่นเลยค่ะ มีต้นมนต้นไม้ทะเลก็คือคนค่อนข้างออกมาวิ่งกันเยอะเลยจุดนี้จะเป็นจุดที่เขาสร้างแนวกำแพงขั้นนะคะ
จุด
วันนี้ผมเห็นเขามากางเต็นท์แบบ 2-3 เต็นท์เลยแหละ ไม่ใช่แค่คนที่มาแคมปิ้งนะน้องหมายังมาแคมปิ้งอะชะอำนะคะ
ที่
บริเวณใต้เนี่ยจะเป็นแนวกำแพง แต่ถ้าลงไปเหนือเหนือหน่อยน่ะจะเป็นแบบริมหาดให้เล่นอยู่ค่ะ
แต่
ตื่นมาไม่ทันไรพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะบ้านแถวเนี้ยเขาก็จะมาตกปลาแล้วเนี่ยมีอวดเราด้วย
ค่ะ
ส่วนเราขนาดเก็บหอยได้ยังไม่มีเนื้อเลยหลายคันนะคะเขาก็จะเน้นมาเป็นคู่เนาะรถข้างโป่งนี่น่ารักมากเลยนะคะโป่งมองมาตั้งแต่เมื่อคืนและแอบอิจฉาสังเกตง่ายๆนะคะ
สัง
จุดที่แคมปิ้งเนี่ยก็จะสุดหาดเลย คือสุดถนนสุดหาดอ่ะจะพูดยังไงดีล่ะ เรียกว่าตรงเนี้ยเป็นแลนด์มาร์คเลยก็ได้ค่ะ น้องหมาประจำใครมาไม่ถึงที่นี่ต้องเจอน้องแพนด้านะถามว่ารู้ชื่อได้ยังไงก็ลองเรียกสิน้องก็จะรีบหันมาแล้วก็วิ่งมาหาเราเลย
ถาม
หลังกับอิ่มเอมกับบรรยากาศเอ้ยจนลืมเก็บรถลาปูนอนผมก็จะปูนอนประมาณนี้นะคะ
รา
แบบนอนราบสบายไม่มีปวดหลังเลย ส่วนห้องน้ำนะคะ เราต้องหาเองนะคะ วันนี้ผมก็เดินไปแป๊บๆก็จะมีบริการ5บาท10บาทค่ะ ตลอดทางเดินหาดเนี่ยจะเลือกได้ตามอารมณ์เลย อาบน้ำเนี่ยราคาเดียวนะคะ10บาทแต่หลายมาตรฐานมาก แนะนำให้เลือกตึกใหม่ๆหน่อยนะคะวันนี้นั่งคิดอยู่ค่ะว่าข้าวเช้าจะกินที่ไหนมาเจอร้านโจ๊กร้านนี้ราคาโจ๊กอะ30
ลา
บาทแบบราคาแหล่งท่องเที่ยวเหรอเนี่ยบรรยากาศดีติดริมทะเลแต่จะมีเต็นท์บังอยู่นิดนึงอะคือหน้าตาของโจ๊ก
มัน
30 บาท กับวิวบรรยากาศทะเลแล้วก็มีแบบปลาท่องโกะด้วยผมโคตรชอบเลย ช่วงนี้ป่วยนะคะ กินอะไรก็แบบขอกินแบบร้อนๆหน่อยก็เลยสั่งชาเขียวมากินค่ะเป็นมัทฉะลาเต้นมข้นหวานหอมมะลิเด้อระหว่างกินไปก็นั่งฟังแม่ค้าเมาส์มอยไปนี่ก็คือสนุกอีกแบบเลย
เป็น ว่า
สาวกใครชอบตำกล้วยแนะนำให้มากินชะอำแกมันอร่อยอร่อยแบบบอกไม่ถูกจริงๆอ่ะวันนี้มีเวลาอยู่นิดนึงนะคะ
วัน
ผมก็ใช้เวลาเดินเล่นเดินเล่นหรือเดินหาของกินเอาอีกที มาตรวจสอบราคามาตรฐานแม่ค้าที่นี่แกดูสิข้าวผัดกะเพราเริ่มต้น35ทะเล45คือถูกเด้อหมูปิ้งเนี่ยจะการันตีนะคะ ว่าแหล่งนั้นถูกแพงอันนี้ยังมี5บาทอยู่นะ มาสุดริมหาดเหนือนะคะ ก็จะมีสถานที่ให้แบบดูเป็นวิวที่แปลกแนวอีกหน่อย เป็นจุดที่ชาวประมงอ่ะเอาเรือมาสามารถจอดได้ค่ะ แล้วก็มีน้ำเป็นแอ่งๆโอ้ยฉันนี้ฉันคุ้มแล้วสวยสดชื่นสบายใจเด้อ